30,000 โล
แต่ละคนกินข้าววัดอร่อยแล้วแต่ละ
ทำไมมีแต่ใบไม้อ่ะ
ก็คนตักให้ตักให้แต่ใบไม่ตักเนื้อให้เลยให้แต่ใบ
ให้แต่ใบ คนอะไรใจร้ายขนาดนั้น
แต่ของตัวเองนะเนื้อเต็ม
ที่ไหนได้เนื้อกินหมดแล้วเหลือแต่ใบ กินข้าววัดกันวันนี้
อร่อยมากแซ่บหลาย
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บหลายหลาย
แซ่บหลายหลาย
สังกะรีวัดสังกะรีวัด
แซ่บคักแซ่บบ่พี่ลิน
โอ้ขอบคุณครับ
เยี่ยมไว้
สำหรับหลวงพ่อครับหลวงพ่อใจดีมากเลยครับ อิ่มเลยครับวันนี้อิ่ม
จานที่สามกินข้าววัดมากี่วันแล้ว
ตัวเล็กๆแต่ดูกินข้าวจานที่สาม
แล้วไปได้ตัง
อร่อยไหมกินข้าววัด
วันนี้ฝากท้องกับวัดครับ
ฝากท้องกับวัด
ท้องกับวัด
เป็นไงจะไงไหมจะไงไหม
ก็เป็นลูกศิษย์วัด3-4 วันแล้วครับ
โอ้โหตอนนี้เหรอที่บ้านประหยัดมากเลยเนาะ3-4 วันกินข้าววัด
หลวงพ่อบอกว่านิมนต์นะ
<laughs>
ใครอยากกินไม่ก็ได้มาเอานะคะ
สังกะรีวัด
เอาข้าวตังไหมคะ
พี่เพิ่งเข้าวัดมากี่วันแล้ว
ข้าววัดมา3 วันแล้ว
3 วันแล้ว เพิ่งเข้าวัดมา3 วันห่อปินโตมาไม่ได้กินเลยเนาะโอ้ห่อกลับไปคืนเมีย
นี่ดูนี่
อะไร
เรากล้ามากินเพราะว่าเรากินข้าวตังอ่ะหน้าหนาทุกวันเลย
เออเหรอ
เห็นไหม ดูทีม วันก่อนไปขายเขื่อนก็ต้มไก่
เหรอโอ้
พอมาวัดนี่กินข้าวตัง
วัดเลี้ยงดีมากเลยนะคนเต็มเลย
ให้อะไรเก่ง
วัดใจดีมากเลยอิ่ม
จริงจัง
อร่อยไหมมานีอร่อยไหมพี่
โดยเฉพาะนี่
นออันเนี้ยอร่อยเขาเรียกแกงอะไรอ่ะ
น่าจะแกงหน่อไม้
แกงเปิดเหรอ
แกงเปิด
แต่ทำไมมันอร่อยจัง
ไข่มดแดง
นี่นะคะอยู่ง่ายกินง่ายนะคะพวกเรา
มันเป็นสังกะรี
เจ้าอาวาสใจดีนะคะโอ้ทำกับข้าวเลี้ยงญาติโยมบุฟเฟ่บุฟเฟ่